แน่นอน นี่คือสคริปต์ YouTube ฉบับภาษาไทยสำหรับรีวิวเรือยอชต์รุ่นใหม่ของ Sanlorenzo ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดคลิปด้วยภาพเรือยอชต์ล่องอยู่กลางทะเล สีฟ้าสดใสพร้อมเสียงดนตรีเบาๆ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาไปชมเรือยอชต์สุดหรูจาก Sanlorenzo รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ที่ออกแบบมาอย่างไม่เหมือนใครกับแนวคิด Asymmetrical หรือดีไซน์แบบไม่สมมาตรที่ไม่เพียงแค่สวยงามแต่ยังเปลี่ยนประสบการณ์การล่องเรือไปอย่างสิ้นเชิง เพียงแรกเห็นภายนอกของเรือลำนี้โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เรียบหรู และรูปทรงที่แตกต่างจากเรือทั่วไป การตัดทางเดินฝั่งซ้ายออกไปบนดาดฟ้าชั้นหลัก ทำให้มีพื้นที่ภายในเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดถึงประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยไม่กระทบกับความสมดุลของรูปทรงเรือ ทางเดินฝั่งขวาเป็นทางเดินโล่งที่เชื่อมกับห้องต่างๆได้อย่างลงตัว เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะพบกับห้องนั่งเล่นที่กว้างขวาง แสงธรรมชาติเข้ามาอย่างเต็มที่ผ่านหน้าต่างกระจกบานใหญ่แบบเต็มบาน พร้อมประตูเลื่อนที่เปิดออกไปยังพื้นที่กลางแจ้ง เฟอร์นิเจอร์เน้นโทนสีธรรมชาติ ไม้แท้ และดีไซน์เรียบหรูให้ความรู้สึกเหมือนรีสอร์ทลอยน้ำ ห้องนอนเจ้าของเรือกินพื้นที่เต็มลำ มีหน้าต่างขนาดใหญ่ตู้เสื้อผ้าแบบ Walk-in และห้องน้ำที่หรูหราในสไตล์สปา ส่วนห้องพักแขกก็มีความเป็นส่วนตัว พร้อมห้องน้ำในตัวและการตกแต่งอย่างพิถีพิถัน ด้านสมรรถนะเรือรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์คู่แมน วี สิบสอง ที่สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ราว ยี่สิบเจ็ด นอตขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกให้การขับขี่ที่เงียบนิ่ง และนุ่มนวลแม้ในคลื่นลมแรงตัวเรือได้รับการออกแบบให้ประหยัดเชื้อเพลิงและรักษาสมดุลได้ดีเยี่ยม สำหรับราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ สี่ร้อย ล้านบาท ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับออปชั่นและการปรับแต่งเฉพาะตามความต้องการ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับการรีวิวที่สุดแห่งยานยนต์ระดับโลก หากคุณต้องการเวอร์ชั่นเสียงพากย์หรือแปลกลับเป็นอังกฤษเพิ่มเติม แจ้งได้เลยครับ